ที่อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมค่าไฟไหลเป็นน้ำไปข้างนอกเช็คคอมไม่ได้ ลองนี่เลย UgPhone ซึ่ง UgPhone เป็นแอปที่ช่วยให้น้องๆฟาร์มได้สะดวกมากขึ้น โดยตัวแอปจะเป็นระบบ Cloud Phone ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ทั้งคืน โดยที่ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ แบตโทรศัพท์ไม่เสื่อมและยังสามารถเช็คเกมที่ปล่อยฟาร์มตอนอยู่ข้างนอกได้อีกด้วย โดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนทาง UgPhone ก็มีหลากหลายสเปคให้เลือกเช่นกัน โดยพี่แนะนำเจ้า MVIP เพราะมีความลื่นไหลและรองรับได้หลากหลายเกม ปล่อยฟาร์มทั้งคืนแบบชิวๆ ซึ่งมีราคาอยู่ที่วันละ 20 บาทเท่านั้น ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับ Yo what's up it's me Notice up สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับพี่ Notice อีกแล้วนะครับ โดยวันนี้นะพี่ก็จะมาพูดถึงอัปเดต 8.0 นะครับ ก็คือว่ามีเกี่ยวกับ spoil อะไรบ้าง อัปเดตวันไหน แล้วก็อาจจะมีอะไรที่น่าสนใจสำหรับพี่นั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มแรกเลยเนี่ย เราจะไปดูในส่วนของตัว trailer ก่อนเนาะ พี่ขออนุญาตปิดเสียงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีเสียงพื้นหลังในคลิปอยู่แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น unit นะครับผมเป็น unit ในวิดีโอเนี่ยก็จะมี unit หลายตัวมาก นอกจากกัตกับกริฟฟิธที่มาก็มีอีกหลายตัวเลยนะครับ แล้วก็มีตัว Battle Pass ด้วยนะครับ ที่มาเมื่อกี้ที่เป็นช่างตีดาบก็น่าจะเป็นโกโดนะครับ เป็นโกโดจากเรื่องเบอร์เซิร์กเนี่ยแหละครับ แล้วก็ตัวที่ 2 นี่น่าจะเป็นซิลเก้ใช่ไหม อันนี้คือต้องบอกก่อนนะว่าพี่ก็ไม่ใช่แฟนเบอร์เซิร์กนะ อันนี้คือไปหาข้อมูลมานะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดใครแฟนเบอร์เซิร์กก็มาแก้ต่างได้นะ โอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นในส่วนของตัวกริฟฟิธนะครับ เป็นอีกร่างหนึ่งนะ เป็นร่าง Light Form เขาเรียกว่าอย่างนั้นกันนะครับ ก็เหมือนร่างนี้จะไม่ได้โจมตีด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่าเหมือนจะอัญเชิญซอสมาโจมตีให้นะครับ อันนี้ แต่นอกเหนือจากร่างนี้แล้วก็จะยังมีร่าง ที่เหมือนกับว่าเป็นร่าง ก็คือเหมือนประมาณว่าเป็นร่างที่รอเหมือนเก็บ สังเวยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็จะมีอีกร่างหนึ่งด้วยนะครับ เป็นร่างที่เป็นร่าง ที่เขา <laughs> นี่แหละแหมพูดปุ๊บแม่งมาปั๊บเลยนะครับ ก็เป็นร่างที่เขาเรียกกันว่าอัศวินรัตติกาลเลยนะ เป็นแบบมุกตลกตลกกันนะครับ ก็ที่พี่ตื่นเต้นเลยนะ คือพี่ไม่ใช่แฟนเบอร์เซิร์กแต่ว่าพี่แบบดูผ่านๆเชี่ยสกาวไนท์มาว่ะ เออ อันนี้แบบเวอร์เลยอ่ะ อันนี้แบบเท่นะ อันนี้พี่รู้สึกชอบนะครับ แล้วก็มีการ์ด มีการ์ดที่เป็นร่างเกราะอันนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นการ showcase skill เล็กน้อยนะ ก็เป็นของกริฟฟิธนะครับผม เท่ากับว่าตอนนี้กริฟฟิธที่เราเห็นคือมีทั้งหมด 3 ร่างนะ เป็นร่างที่รอสังเวยใช่ไหมก็เป็นร่าง Light Form กับ Dark Form นะที่เราเห็น 3 ร่างนะครับ ต่อไปก็เป็นท่าของ Skull Knight Skull Knight ตอนนี้เดี๋ยวพี่จะบอกอีกทีนะครับว่าม้าหายไปไหนนะ นี่ก็เป็น อาจจะเป็น summon เขาเรียกว่าเวลาเราวางตัวกัดลงไปอะครับ อาจจะเป็นแอนิเมชันในการ แบบ placement อะไรเงี้ยเออเป็นการวาง unit ลงไป หรือว่านะหรือว่าไม่แน่นะครับ ก็คืออาจจะเป็นในส่วนของการที่เราเนี่ยเล่นเป็นกัดธรรมดาก่อน แล้วเราก็ทำการเก็บ damage หรือเก็บ stack อะไรสักอย่าง แล้วพอกดแปลงร่างหรือใส่เกราะเนี่ย ก็จะมีแอนิเมชันนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือนี่ฟันออกมาจากตัวแล้วก็เป็นตัวร่างเกราะนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะมี ช่วงเนี้ยที่ลบ cooldown 100%เนี่ย อันนี้น่าสนใจนะ พี่รู้สึกว่ามันอาจจะเป็น skill กดนะครับ จะสังเกตได้ว่าเหมือนกับถ้าเป็นในเรื่องก็คือเหมือนประมาณว่า ชุดเกราะเนี่ยทำการเหมือนดัดกระดูกหรือดัดร่างกายของกัดเพื่อมาสู้ต่ออีกทีอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเอออันนี้อาจจะเป็น skill กดนะเป็น buff ชั่วคราวอะไรประมาณนี้เออเป็น buff ชั่วคราว ซึ่งหรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวหลอดก็ได้นะครับ ตัวหลอดนะเอออาจจะเล่นแบบว่ากับการโดนโจมตีหรือเปล่า ถ้าโดนโจมตีครบสามารถที่จะแบบว่าใช้ได้เพราะเหมือนกับการที่กัดเนี่ยรับ damage มากพอเนี่ยก็จะทำให้ใช้ skill นี้ได้หรือเปล่า feel นั้น feel นั้น แต่ลักษณะเห็นมีคนบอกว่าอาจจะเป็นตัวละคร Rupture ตัวใหม่นะครับ Rupture หลายๆ คนอาจจะนึกไม่ออก Rupture ก็คือนึกง่ายๆก็เหมือน Lancer ครับ คือตัดเลือดถาวร ซึ่งถ้าสมมุติว่ากัดมาเป็น Secret แล้วตัดเลือดถาวรเนี่ยโห ก็คือ มันก็จะเป็นยกระดับของการ Rupture ไปอีก ซึ่งมันก็จะแบบโหดจัดเลย แล้วก็สำหรับในส่วนของวันปล่อยนะครับ วันปล่อย วันปล่อย แน่นอนนะครับ ก็พี่ก็คลาดเคลื่อนไปนิดนึงนะครับ เขาบอกว่าเขาอัปเดตวัน Sunday นะครับ Sunday วันอาทิตย์ของเขา แต่ว่าพี่อะบอกไปว่าวันที่ 26 นั่นเอง ฉะนั้นก็ค่อนข้างใกล้เคียง แล้วก็มีช่วงสุดท้าย นี่จะเป็นตัวละคร Battle Pass นะครับ มาจาก Goblin Slayer นะครับ หลาย ๆ คน พี่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขาดูเคยดูแต่ก็น่าจะเคยดูแหละมั้ง เออ นะครับ แล้วก็จะมีวงมานานะ อันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าตัวเรื่องเนี่ยมันเป็น skill ของใครนะ ว่าเป็น skill ของตัวพระเอกเลยหรือเปล่า หรือว่าเป็นตัวของคนในตี้นะ แต่ว่าดูจากลักษณะแล้วเนี่ย น่าจะเป็นวงกับดัก damage หรือเปล่า ตัวเลขที่ขึ้นเนี่ยก็คือสมมุติว่าถ้า monster เนี่ยไปเหยียบ สมมุติว่าถ้าเป็นของตัว Goblin Slayer ใช่ไหม Goblin Slayer damage 100,000 damage 141%เนี่ยก็อาจจะเป็น damage 141,000 อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า progressive นะ คือหมายถึงว่า damage ก็จะขึ้นเรื่อยๆ พี่ว่าน่าจะตันสักประมาณ 200%ได้นะอันนี้ แล้วก็ต่อไปเป็น แม่ชีเออแม่ชี เป็นแม่ชีในตี้ของGoblin Slayer นั่นเองนะครับ อันนี้ แล้วก็มีช่วงสุดท้ายด้วย ช่วงสุดท้ายพี่บอกเลยว่าหลาย ๆ คนที่อาจจะเคยเล่น เอาเป็นว่าแบบจะเรียก OG player ก็ไม่เชิง เอาเป็นว่าผู้เล่นที่เล่นช่วงยุคมืดของแวนการ์ดแล้วกันนะครับ ก็น่าจะ PTSD ด่านนี้พอสมควรนะครับ ก็คือด่านของดาดาดันนั่นเองนะครับผมแม่งล่อไปครึ่งชั่วโมงต่อตาหนึ่งนะครับ 50 wave บอกเลยว่าแม่งอ่อมนะครับผมเอามาพูดถึงอีกรอบหนึ่งก็หมายความว่ามีความเป็นไปได้ที่จะกลับมานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมีรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอไปดูใน Discord แล้วกัน และนี่แหละ เออ นี่แหละที่พี่บอกแต่ว่าตอนแรกอะพี่เดาว่าดาดาดันเนี่ยจะเป็น Battle Pass นะครับ อันนี้เนี่ยพี่ลองคิดเล่น ๆ นะว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ถ้าไม่เป็นตัวบอร์ดนะ พี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวของ Rift Unit นะอันนี้ แล้วก็ลักษณะของ ด่านอะมันเอามา reuse ได้อะคือพี่ว่า Rift มันเล่นด่านเนี้ยพี่ว่ามันก็ไม่ได้แย่นะ มันดูโอเคนะ เออ มันดูมันก็เล่นได้อะไรเงี้ย ส่วน skill ของเนตรปีศาจหรืออะไรนะพี่จำไม่ได้แล้วของจีจีใช่ไหมดูจาก skill แล้วก็ดูน่าสนใจนะ ดูน่าสนใจ ทั้งหมดใน trailer นี้เราเห็นทั้งหมดเอานับเป็นตัวแยกนะ มันจะมีกริฟฟิธที่มี 3 ร่างใช่ไหม เราจะมีโกโด1ซิลเก้2กริฟฟิธร่างสว่าง3กริฟฟิธร่างมืด4กริฟฟิธร่างสังเวยอะ5สกาวไนท์6กัต7กอบลินสเลเยอร์8แม่ชี9แล้วก็เนตรปีศาจ10 ทั้งหมด 10 ตัวนะครับ ก็เยอะนะ แต่ว่าตัวกีฟิตมันก็จะน่าจะมีลูกเล่นเยอะ ลูกเล่นในการทำน่าจะเยอะนะครับ ฉะนั้นก็น่าจะเป็นตัวที่กินเวลาประมาณหนึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นสิ่งที่บางทีอาจจะได้เห็นกันไปบ้างแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะพยายามไล่เปิดทีละอันละกันนะครับ ว่าในนี้เนี่ยเขามี spoil อะไรบ้างนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ก็คลิปนี้ก็เป็นการโชว์การใช้งาน skill ของกริฟฟิธนั่นเองนะครับร่างที่ต้องสังเวยนะ เออ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เปลี่ยน map นะ ก็คือเหมือนประเภทพวกประเภทเปลี่ยน dimension นั่นแหละ แล้วก็มีอีกอันนึงอันนี้อาจจะเป็น familiar นะ อันนี้พี่เดาไว้เลยอาจจะเป็น familiar นะครับ อันนี้อาจจะเป็นไปได้นะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะเออไม่ชัวร์เหมือนกันแฮะ เออแต่ให้มันเป็น familiar ก็น่าจะดูโอเคอยู่นะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นแบบว่า familiar ใน Rift อะไรประมาณนี้หรือเปล่า เออ โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของtrailer stage นะครับ นี่อันนี้จะเห็นกัดชัดมาก อันนี้ เออเป็นตัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีการ showcase ในส่วนของ skin กัดอยู่นะ นี่ก็เท่นะ เอาจริงโหพี่ว่าพี่ชอบนะ อาจจะคนละสไตล์กับ AA นะ แต่ว่าสวยทั้ง 2 แบบเลย หมายถึงว่า AA ก็สวยของ AV ก็สวย เออ ของ AV นี่มันจะสาย clean clean หน่อย มันจะดูแบบว่าเอี่ยมๆหน่อย แต่อย่างของ AA เนี่ยจะดูสมจริงมากกว่านะ เออ นี่อันนี้ก็คือเหมือนแบบว่าเขาพูดถึงไอ้ตรงหูด้านบนนะ ว่าแบบจะเอายังไงดีอะไรประมาณนี้แล้วมั้งก็อันนี้ก็จะเป็นภาพ screenshot ที่เขาแบบไปลองถ่ายมานะ นี่เป็นอันนี้ อันนี้ก็คือเป็นรูปที่พี่ตั้ง thumbnail นั่นเองโหอันนี้นี่คือสวยมากนี่พี่ชอบมาก สีมันตัดกันนะมันสวยนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือแบบว่าโอ้เท่เลย อันนี้ถ่ายกับด่าน Saber Alternate เออ นะครับ ก็เป็นธีมแดงไปเลย อันนี้ก็สวยจัดเลย อันนี้ก็จะเป็นปกต่อไปนะครับของอัปเดตหน้าเนาะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้โหยเฮียโคตรเท่อะคือปกติกัดเนี่ยครับเราจะเห็นเป็นสีแดงๆส้มๆใช่ไหมอันนี้ก็คือเหมือนตัดแบบตัดแหวกแนวไปเลยก็เป็นสีน้ำเงินไปเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงก็คือเป็นthumbnail ใน YouTube thumbnail ใน YouTube นะครับแม่งถือว่าใช้ได้เลย โอเค แล้วก็คำตอบของคำถามที่ว่ามาของ Skull Knight ไปไหนนะครับ แน่นอนครับมาเป็นอย่างนี้แทนนะครับ ผมก็น่าจะเป็นเมาส์มั้งถ้าลงขนาดนี้เอาจริงไหม คือถ้าสมมุติว่ามันเป็นแจกมันก็ดีแหละ แต่เราพูดกันตรงๆอะนะ Vanguard มันไม่ได้แจก สัตว์ขี่ฟรีมาหลายอัปเดตแล้ว ฉะนั้นพี่ก็จะปักไว้ก่อนแล้วกันว่าเป็น bundle ให้ซื้อนะ แต่พี่คิดว่ามันก็น่าจะมี reroll แจกแถมไปด้วยนะ ซึ่งพี่ว่าคุ้มนะ เอาจริงถ้าราคาแบบราคาตั้งแต่อัปเดตที่แล้วเนี่ย มันคุ้มค่าขึ้น มันก็ราคาเท่าเดิมแหละ แต่มันคุ้มค่าขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นท่าการโจมตีนะครับ เป็นท่าการโจมตีของ Skull Knight นะ อันนี้มันอาจจะภาพแตกนิดนึงนะครับ พอดีต้นทางเขาก็ภาพแตกเหมือนกันนะ ประมาณนี้นี่ก็เสกม้ามาแล้วก็กด skill อันนี้เหมือนจะเป็น Full AOE นะ Full AOE หลายฮิตด้วยอันนี้ นะครับ แล้วก็ ปัญหาคือ โอ้มันตีไวนะ ถ้านับอะเนี่ยนะเราลองมานับเล่นๆนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดน่าจะประมาณ7กว่าวินะ7กว่าวิ แล้วก็ในคลิปเนี่ยใส่โมนาดด้วยนะ แสดงว่า โมนาดก็น่าจะเหมาะอยู่ โมนาดก็น่าจะเหมาะอยู่ ก็ว่ากันไปว่ากันไป โอเค ต่อไปในส่วนที่พี่จะวิเคราะห์นะ วิเคราะห์เล่นๆนะ พี่คิดว่าด่านนี้เนี่ยนะครับ มันชื่อ Hill of Sword อะไรสักอย่างใช่ไหม ด่านนี้เนี่ยง่ายๆน่าจะเป็น story นะครับ อันนี้น่าจะไม่หลุด น่าจะไม่หลุด อะไรแปลกมากนะครับ อันนี้ ดูแบบง่ายๆทางตรงๆหน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ในส่วนของอีกด่านหนึ่งด่าน บ้านแม่มดปะ ด่านคืออะไรวะ ด่านบ้านแม่มดนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น Legend Stage นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นการทำ Evo Guts นะ อาจจะเป็นการทำ Evo Guts แล้วก็อาจจะมี Quest Item ทำ Skull Knight หรือเปล่า หรือว่าเป็น drop 2%หรืออะไรแบบนั้นหรือเปล่า ส่วน Griffith นี่น่าจะเป็น ทำได้เหมือนกัน แต่ว่า Griffith อาจจะเป็นยากอีกแบบหนึ่งอาจจะเป็นยากอีกแบบหนึ่งพี่คิดว่าอาจจะเป็นแบบว่านั่นแหละแบบเกี่ยวกับพวกเรื่องสังเวย แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือทุกตัวเนี่ยน่าจะทำยากหมด พี่ว่า Skull Knight เผื่อๆทำง่ายสุดอะหมายถึงว่าขั้นตอนในการหาอะไรเงี้ย process ในการหาแต่กัสเนี่ยอาจจะยากขึ้นมาหน่อยแล้วก็ยากสุดอาจจะเป็น Griffith นะอันนี้ก็คือ 2 ด่านที่เราเห็นไปนะครับ แล้วก็จะมีอีกด่านหนึ่งนะก็คือที่เขามา revamp หรือว่าเอามาชุบโลงใหม่ นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของด่านดาดาอันนี้เนี่ยพี่ว่าอย่างที่พี่บอกไปว่าน่าจะเป็น Rift Map นะ อาจจะเป็น Rift Map นะครับ ก็คือเอามาให้ได้เล่นกัน แล้วก็ตัวของ Rift Map เนี่ยเขาได้ประกาศอีกทีแล้ว พี่ไม่แน่ใจว่าพี่ได้เปิดไปให้หรือยัง แต่น่าจะประกาศใน announcement หรือว่าเออไม่ใช่ใน announcement น่าจะเป็นใน sub announcement นะครับ ว่าเขาบอกว่า d e v o l o เนี่ยจะไม่ได้กลับมานะ เออตัวของดาดาดาเนี่ยกลับมาจริง แสดงว่าเขาพิสูจน์แล้วว่าตัวของดาดาดาเนี่ยกลับมาจริง มันจะเป็นโหมด Occult Hunt Mode has been changed to no longer ก็คือเขาบอกว่าแล้วก็ตัวของโหมดนี้เนี่ยจะถูกเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือจะไม่ได้นานเป็น 40 นาที เป็นมะเร็ง 40 นาทีที่คุณจะต้องมาทรมานแล้ว มันจะสั้นกว่านี้มากๆ ฉะนั้นพี่คิดว่าน่าจะไม่เกิน 15 นาทีอ่ะให้แบบสูงสุดเลย น่าจะไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็คิดว่าตัวของดาดาดานอาจจะไม่ได้กลับมาหาได้หรอก แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นการหาจิจิมากกว่านะครับ แล้วก็ของ EVO นู่นนี่นั่น ประมาณนี้สำหรับในส่วนของข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ความเห็นส่วนตัวในบางอย่างในหลาย ๆ เรื่องของพี่นะครับ ก็ประมาณนี้ ใครที่ รอเล่นอัปเดตนี้อยู่ก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ให้ด้วยละกันนะครับ ที่เราลืมพูดไปนะครับ ในส่วนของอัปเดตหน้าอะไรจะหายไปบ้างนะครับ ตอนนี้ที่เขาเน้นมานะครับ คือเป็นเรื่องของ Battle Pass กับ Bundle นะ ที่เหลือตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่แจ้งมาชัดเจนนะครับว่าอะไรจะหายไปบ้าง ซึ่งจริงๆ พี่ว่าไม่มีอะไรออกแล้วแหละ มีแค่ตัวของ Bundle กับ Battle Pass นะครับที่จะเปลี่ยนไปเป็น Goblin Slayer แล้วก็ Bundle ใหม่ก็คือในส่วนของไอ้ Blazing Sun หรือว่าตัวดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะหายไปนั่นเองแค่นั้นเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของซิดก็ยังอยู่ นอกเหนือจากนั้นพวกประตูบูเอเฟลยังอยู่ปกตินะครับ ไม่ได้เอาออกอะไรแต่อย่างใดนะครับ ส่วนคังุยะเดี๋ยวสรุปอีกทีคังุยะก็คือออกในอัปเดต 8.5 นั่นเองนะครับคังุยะก็นั่นแหละไม่น่ามีปัญหาอะไรกันมาก เพราะว่าตอนนี้มันมีดอกไม้คูณ2นู่นนี่นั่นด้วย แล้วก็นั่นแหละเพิ่งต่อให้มันเพิ่งหมดไปแต่ว่ามันฟาร์มง่ายขึ้นเยอะนะครับ โอเคก็จบลงไปแค่นี้นะครับ ยังไงใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพี่ด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในก่อนหน้า สวัสดีนะครับ